สวัสดีครับ กลับมาพบกับบอลเต็ง VIP กันอีกแล้วนะครับ ในวันเสาร์ที่ หก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ส่วนท่านใดนะครับที่กำลังหาที่เชียร์ฟุตบอลอยู่ และเป็นที่ปลอดภัยได้มาตรฐานนะครับ สามารถทักมาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยนะครับ ในเรื่องของการเชียร์ฟุตบอลที่ ไลน์ แอดส่วนตัวนะครับที่ แอด แอรอนทิน วิเคราะห์บอลวันนี้ผมก็จะคัดทีเด็ดบอลเต็ง VIP ไว้ให้ทั้งหมดอยู่หนึ่งคู่ด้วยกัน จะเป็นฟุตบอลลีกลาลิก้าสเปน จะเป็นคู่ระหว่างทีมเจ้าบ้านเรอัลเบติสพบกับทีมเยือนบาร์เซโลนาคู่นี้นะครับจะเตะกันในเวลาเที่ยงคืนครึ่งนะครับ เจ้าบ้านเรอัลเบติสนะครับปัจจุบันจะอยู่อันดับ ห้า ของตาราง ฟอร์ม หก นัดล่าสุดเนี่ยฟอร์มดีมากเลยนะครับ มีชนะ สี่ นะครับ แล้วก็มีเสมอ สอง สาม นัดล่าสุดเรอัลเบติสนะครับชนะรวดมา สาม นัดติดต่อกันฟอร์มกำลังดีเลยนะครับ และก็ยังไม่แพ้ใครนะครับมา แปด นัดติดต่อกัน แต่ว่าทางฝั่งทีมเยือนบาร์เซโลนานะครับก็ฟอร์มดีเหมือนกันนะครับ ปัจจุบันจะอยู่หัวตารางเลยนะครับ อยู่อันดับหนึ่งของตาราง ฟอร์ม หก นัดล่าสุดเนี่ยฟอร์มดีมีชนะ สี่ เสมอ หนึ่ง แล้วก็แพ้ หนึ่ง สถิติการพบกันของคู่นี้นะครับบาร์เซโลนานะครับมักจะทำผลงานได้ดีกว่า อย่างเช่น เก้า นัดล่าสุดที่พบกันบาร์เซโลนานะครับก็ชนะไปถึง เจ็ด นัดเสมอ สอง บาร์เซโลนานะครับดูดีกว่าเรอัลเบติสนะครับเวลาเจอกันทีไรนะครับดูเหนือกว่า และบาร์เซโลนาเองนะครับก็ไม่แพ้เรอัลเบติสเลยนะครับในการเจอกัน เก้า นัดล่าสุดที่พบกันนะครับซึ่งนัดนี้นะครับมาเตะกันที่บ้านของเรอัลเบติสแน่นอนนะครับว่าได้เปรียบในเรื่องของการเล่นในบ้านฤดูกาลนี้นะครับเจ้าบ้านเรอัลเบติสนะครับเตะในบ้านไปแล้วทั้งหมด เจ็ด นัดมีชนะ สี่ เสมอ หนึ่ง แล้วก็แพ้ สอง ยิง สิบเอ็ด เสีย หก ยิงเยอะกว่าเสียทำผลงานในบ้านเนี่ยทำผลงานได้ดีนะครับแต่ว่าบาร์เซโลนานะครับทำผลงานได้ดีกว่านะครับถ้าเกิดเล่นในบ้านเนี่ยชนะทุกนัดเลยเล่นเกมเยือนก็ดูดีกว่าเรอัลเบติสนะครับเตะเกมเยือนไปแล้วทั้งหมด เจ็ด นัดมีชนะ สี่ เสมอ หนึ่ง แพ้ สอง ยิง สิบหก เสีย สิบสอง นะครับยิงเยอะนะครับยิงเยอะกว่าเสียถ้าเมื่อเทียบฟอร์มกันแล้วนะครับบาร์เซโลนานะครับยังคงดูดีกว่าดูเหนือกว่านะครับถึงแม้ว่าทางฝั่งเจ้าบ้านเรอัลเบติสนะครับจะไม่แพ้ใครเลยนะครับมา แปด นัดติดต่อกันแต่นัดล่าสุดที่แพ้เนี่ยก็เจอกับทีมใหญ่ก็สู้ไม่ไหวนะครับอย่างเช่นเจอกับแอตเลติโกมาดริดแพ้คาบ้านเลยนะครับที่ สองศูนย์ แต่กลับกันนะครับบาร์เซโลนานัดล่าสุดชนะแอตเลติโกมาดริดขาดเลยนะครับถึง สามหนึ่ง และรวมไปถึงก่อนหน้านี้บาร์เซโลนานะครับก็ชนะบิลเบาได้ถึง สี่ศูนย์ แต่กลับกันเรอัลเบติสนะครับในฤดูกาลนี้เคยแพ้บิลเบาคาบ้านมาแล้วนะครับที่ สองหนึ่ง มันทำให้เห็นได้ว่าในเรื่องของคุณภาพทีมตัวผู้เล่นบาร์เซโลนานะครับยังคงดูดีกว่าภาพรวมผลงานในลีกนะครับก็ดูดีกว่าสถิติการพบกันก็ดีกว่าทีมเยือนบาร์เซโลนานะครับดูน่าเชียร์มากกว่านะครับ ราคานะครับก็เลยเป็นทางฝั่งทีมเยือนบาร์เซโลนานะครับที่เป็นต่อกว่าปัจจุบันทีมเยือนบาร์เซโลนานะครับจะเป็นต่ออยู่ที่ราคาครึ่งควบลูกนะครับเป็นน้ำ หนึ่งจุดเก้า อยู่นะครับก่อนเตะน่าจะไหลแห้งลงมาอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดแปด นะครับถ้าไม่ไหลลงมาเนี่ยมันจะมีราคาทางเลือกก็คือราคาครึ่งลูกเป็นน้ำบวกสิบอยู่ที่ หนึ่งจุดเจ็ด กว่าๆ เชียร์ได้ทุกราคาเลยนะครับ ผมมองว่าทางฝั่งทีมเยือนบาร์เซโลนาน่ะเหนือกว่านะครับ แล้วก็มีโอกาสชนะมากกว่าน่าจะเก็บ สาม แต้มเต็มนะครับ หนึ่งเม็ดมีแน่ลุ้นเม็ดสองกินเต็มนะครับ จัดไปครับ ทีเด็ดบอลเต็ง VIP ในวันนี้ครับเชียร์ไปทางฝั่งทีมเยือนบาร์เซโลนาไปได้เลย สำหรับวันนี้นะครับผมก็จะวิเคราะห์บอลเต็งเน้นๆ ไว้ให้ทั้งหมดอยู่หนึ่งคู่นี้แล้วกันนะครับ ถ้าชอบก็ตามไม่ชอบก็ปล่อยผ่าน ส่วนท่านใดนะครับที่กำลังหาที่เชียร์ฟุตบอลอยู่ และเป็นที่ปลอดภัยได้มาตรฐานนะครับ สามารถทักมาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยนะครับ ในเรื่องของการเชียร์ฟุตบอลที่ ไลน์ แอดส่วนตัวนะครับที่ แอด แอรอนทิน สำหรับวันนี้นะครับผมก็ขอลาไปก่อนนะครับ ขอให้ทุกท่านนะครับโชคดีนะครับ รวยๆเฮงๆทุกท่านนะครับ ผมไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ